กลับมาชมกันต่อนะครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน นี่คือหจก.ฟ้าบันดาลก่อสร้าง ที่เห็นนี่ก็คือรถขุด SANYsy200c ครับ ได้เวลาเอาจริงแล้วครับ ควบคุมการแสดงโดยเสี่ยทัศน์สุดหล่อ งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ทางฝั่งของป๋าเจาะ SY215C กำลังเติมน้ำมันอยู่ ฝั่งนี้ลุยแล้วครับ ขยับตัวแล้วครับ ดูว่าจะลงไปหรือว่าจะเดินริมนี้นะครับ ริมนี้เป็นริมที่ติดกับถนนลาดยางครับ เส้นทางเข้าบ้านหนองกระทุ่มเนี่ย ไปนี่ก็บ้านหนองกระทุ่มนะครับ บ้านผมก็อยู่ตรงนี้แหละ บ้านวุ้นเส้น บ้านเกิดผมนี่อยู่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมาอยู่กับวุ้นเส้นที่นี่ เลยสวนยางนี่ไปครับ ไม่ถึงกิโล แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า เอ๊ะ ทำไมตี๋เล็กได้มาบ่อยเหลือเกิน ก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ อ๋อ มาจอดตรงนี้บ่ รอไม้บ่ เสี่ยทัศน์ คือบลง ไม่พ้นเด <laughs> รอไม้ก่อน นึกว่าจะลุยเลย ถ้าลงไปอย่างนี้เลยนะครับถ้าลงไปเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละครับ ไม่ต้องสืบ แล้วท่าน ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า รถขุดที่จะลงไปในนี้ถ้าเกิดไม่มีไม้หรือ ไม่มี ตัวรองน้ำหนัก นะครับ ก็รับรองได้เลยครับ ไม่ต้องคิดนานครับ ยังไงก็ติดหล่มแน่นอน รอไม้ เดี๋ยวรถบรรทุก10 ล้อนะครับกับรถแมคโครอีก1คันเนี่ยไม่รู้จะเอาคันไหนไป2คันนี้ 215C เนี่ย จะไปเอาไม้อยู่นู่นแหละครับจุดที่10 วันอันตรายเอาเรียกว่า10 วันอันตรายแล้วกัน จะได้เข้าใจ นะครับ10 วันอันตรายก็คือ1 2 3ผ่านการติดหล่มมาแล้ว สลับการติดหล่มไปมาที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มแห่งนี้ ป๋าเจาะบอก10 วันที่ผ่านมานั้น ไม่เรียกว่าการทำงานนะ เรียกว่าการเช็คหน้าดิน โอ้โห ถ้าเช็คหน้าดินแบบนี้นี่มันละครับ เช็คหน้าดิน3คันเลย ก็รอไม้มาครับรอไม้มาก็วางจะข้ามไปเนี่ยข้ามไปก่อนนั่นแหละ แล้วก็จะมีการ ตัก เหวี่ยงดินหรือว่าเจาะเปิดทาง ให้หน้าดินแห้งนะครับ ดูว่าเขาจะใช้รูปแบบไหน นี่ในเบื้องต้นนะครับ ก็คือเอาจริงแล้ววันนี้ แล้วแคมป์ที่พักก็ย้ายมาอยู่จุดนี้บริเวณฝั่งทิศตะวันตก ของอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม หรือว่าจุดที่ คันที่กำลังขยับตัวนั้นติดหล่มครั้งแรกนะครับ จุดนี้นะครับ อ้าวป๋าเจาะสั่งการครับเอายังไง แผนการเป็นไหน โอ้ลองจิ้มดูครับ จิ้มดูครับ มิดครับ
เราไม่มองตื้นหรอก ไม่ห้องไปว่าก่อน
แผนการ
กดลงในขี้ต้มก่อนไม่อ่ะไม่เศษเนี่ย
เป็นไหนขั้นนี้ให้ขั้นนี้ไปไหนเนี่ยว่าไปฟังเนี่ย
บอเฮ็ดไปก่อนเดี๋ยวตะแกรงเข้ามา
อ๋อ
ก็ขาไปเลยแล้ว ขาไม่
ถ้าไม่มาว่างเราขามไปสิ
เออกดไม้ลงไปเลยนั่น เอาไปห้องดิน
โดดขามเลยว่าได้สิคือกบ
บ้า ว่า ไม่ว่างเลยสิมั้ย
ฮะ
ว่างเลยนี่เด้อ คนไม้อ่ะ
ผู้บัญชาการนะครับ เป็นหัวหน้า ทีมงานรถขุดสำหรับป๋าเจาะ สั่งการบอกเสียทัศน์บอก ใจเย็นๆครับรอไม้ก่อนอย่าประมาทว่างั้น ขยับตามกันออกมาแล้วครับ สำหรับฝั่งของบรรทุก10 ล้อแล้วก็ 215C 215นี่จะเดินไปเอาไม้ครับ แล้วก็มาลำเลียงขึ้นรถบรรทุก10 ล้อ รถบรรทุก10 ล้อก็จะวิ่งมาเทณจุดนี้ ใช้เวลาครับ ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงแน่นอน ฝั่งของเสียทัศน์นี่ ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็รอไม้จนกว่าไม้จะมา เดินมาแล้ว อยู่ตรงนี้2 ท่อน ส่งไปให้กัน ในส่วนของคนขับนะครับ บ้าบินที่สุดก็คือป๋าเจาะ หลายคนอาจจะมองว่าดูใจร้อนไป ตามภาพตามสายตาแล้วครับ ใจเย็นสุดก็ป๋าเองครับ ส่วนเสียทัศน์นี่ก็ตามสเต็ป อย่าบอกนะว่าจะไปด้วยไม้สองท่อน ปฏิบัติการข้ามเกาะลงลุย รอบแรก สำหรับงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำ บ้านหนองกระทุ่มครับ ทำเป็นสะพานครับ เป็นสะพานเป็นไม้หมอน หยุดรอไม้ครับ กว่าไม้จะมา ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมง คลิปนี้ เราก็หยุดพักกันเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ท่านใดที่ชอบ ความ โหดความมัน แบบซาดิสสักหน่อยสำหรับหจก.ฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ติดตามไว้เลยครับ รับประกันความมัน ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน สวัสดีครับ